ใส่กุ้มชาวซอยนองฮาลองชิลวันนี้เรามาอีกบริบทที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินิดนึง วันนี้เรามางาน เอ็ม ซี ที Festival ครั้งที่ สาม แล้วก็เห็นไอ้บางยีเนี่ยมันโบกรถอยู่เว้ย เฮ้ย มีร้านอิสลามด้วย เอ็ม ซี ที เขาก็ยังไม่ได้เลี้ยงอะไรเรา
ลองท้องก่อน
มาลองท้องก่อนที่นี่ได้เลยนะ ร้าน Meat Lover เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่มินบุรี แล้วเขามาเปิดที่เนี่ยเขาใหญ่อุ้ยค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยดูดิ ดูบริบทดิ เห็นไอ้บางยีเนี่ยมันไอ้นี่อยู่ ไม่รู้มันนอนได้เปล่า อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยก้มได้เว้ยเฮ้ยก้มได้เว้ย อ๋อ เป็นลมเว้ย เนี่ยมีไอ้ใส่กุ้มขาเดี๋ยวขาดไอ้เว้ยไอ้ บรรยากาศโคตรร่มรื่นเลยว่ะ เห็นก้ามปูตอนเช้าเนี่ย มันจะอยู่ทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปากช่องเนี่ย สัก ห้า โลทางขึ้นฝั่งโคราชนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ฝั่งปราจีนนะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรกินกัน เขาบอกว่า เฮ้ย อาหารนี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ Meat Lover ก็คือสร้างขึ้นมาแบบสำหรับคนที่เขาชอบเนื้อ รักเนื้อ แล้วก็ใส่ใจในเนื้อก็เลยมาเป็น
ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้ว
ก็เลยมาเป็น Meat Lover โดยสมบูรณ์แบบได้ ดูในกระจกพุงใหญ่เหมือนกันนะพุงโคตรใหญ่เลยโอ้ในร้านค่อนข้างที่จะหรูนิดนึงก็คือใส่ใจเรื่องเนื้อแล้วก็ใส่ใจใน
บรรยากาศร้าน
บรรยากาศร้านด้วย เสื้อนิดนึงที่เขาบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อมีคนทักกูไอ้เฮ็ดเสื้อตัวเดิมอยู่นั่นแหละตอนนี้ผมกำลัง up size อยู่ไอ้เสื้อตัวเก่าๆอ่ะมีแต่ว่าเนี่ยผมขึ้นมาสิบโลตั้งแต่กลับมาทำซารานองเนี่ยเสื้อก็เลยตัวเดิมๆที่ใส่ได้เสื้อแบบ oversize เดี๋ยวกำลัง challenge ตัวเองเฮ้ยเขาแยกเป็นสองโซนด้วยนะใช่ไหมครับอันนี้เป็นโซนคาเฟ่อุ้ยคาเฟ่หรูเลยเฮ็ดเหมาะกับการแบบเขาเรียกว่าเซลฟี่เลยเนี่ยมีไม้ปั่นหูด้วยเฮ็ดเห็นไหม
อะไรนะ
ไม้ปั่นหู อันใหญ่เลยเออนี่มีคันหูก็มาได้ ข้างบนเขาบอกว่าฮาซามินฟัดลีรอบบีหมายถึงว่าเนี่ยคือความโปรดปรานจากผู้ผู้อภิบาลของเขาก็คือจากพระเจ้าของเขาที่เขามี Meat Lover ได้เนี่ยก็ว่าพระเจ้าเขาโปรดปรานก็ฮัมดุลิลละโอเฮดน้ำหอมที่คุณถืออยู่เนี่ยมันคือน้ำหอมจากดูไบนะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ใช่ดูไบที่เราไปสถานทูตเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเดี๋ยวขอดมกลิ่นได้ไหมเออ โอ้ยไปงานวันชาติกลิ่นเนี่ยตลบอบอวนเลยงานวันชาติดูไบอ่ะโอ้ยอันนี้น่าจะขวดละหลายตังค์นะเนี่ยลัตฟาลัตฟาลัตฟา โอ้ยหอมเลยแหละเฮ้ยหอมเลยแหละน่าจะขวดหลายตังค์อยู่นะกลิ่นดูไบเนี่ยตลบอบอวนเลยเขามีหลายอย่างนะมีหลายแพ็กเกจเฮ้ยหอมเลยอ่ะ
นี่ไม่ฉีดเลยนะ
โอ้ยหอมเลย
หอมไหม
หอมหอมหอมเลยมึงตัวเหม็นน่ะใช้ได้นะมันสับสาบอ่ะมึง แล้วก็ข้างบนมีห้องละหมาดประตูเลื่อนเนี่ย
อ๋อนี่ไงห้องละหมาด
เนี่ยคือห้องละหมาดเขาสมมุติว่ามากินร้านแล้วก็อยากจะขึ้นไปแคมปิ้ง
เออ
ไม่ต้องเตรียมเนื้อมาก็ได้นะจ๊ะมีเนื้อวากิวสไลด์มีอะไรพวกเนี้ยของแบบพรีเมียมอ่ะมาเติม
ก็ไม่ต้องพกมาจากที่บ้านเลยมาหาแถวนี้ได้
มาหรือว่าหรือว่าพกมาห้าโลแต่กินกันไปเฮ้ยต้องอีกสักสองโลว่ะก็มาที่นี่ได้เหมือนกับว่ามาเติมของอ่ะไม่ต้องลงไปตลาดก็มาที่
นะ
Meat Lover ได้นี่ผมสั่งไปนี่โทมาฮอกแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะที่เนี่ยพนักงานเขาแต่งตัวดีนะเออเหมือนมาร์กี้อ่ะ
นะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเรามาดูงานไงก็ไม่รู้นะเฮ้ยไม่มีที่ติเลยว่ะเอาจริงๆนะเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะหรูเลยว่ะหรูแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แรงนะเขาเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟก่อนเว้ยที่สั่งไปอ่ะเขาบอกว่ามี
นะ
dirty มันเป็นกาแฟนมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเพราะว่ามะคุณเขา
มัน
เอฟ ซี เขาบอกว่าบิสมิลลาห์มันดีๆหน่อย
ให้มันดังๆหน่อย
ให้มันดังๆหน่อยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นกาแฟนม กุยแบบเย็นเฮ้ยหอมอ่ะ นมจ๋าเลยเฮ้ยหอมอ่ะเฮ้ยหอมอ่ะเฮ้ยชิมดิต้องชิมคนละด้านดิหอมเลยมึงจะมาเฮ้ยอะไรล่ะ เฮ้ยหอมอะหอมมันหอมมันเย็น
เฮ้ยได้นะมันหวานนะ
ปกติมันจะมาแบบอุ่นมึงวางบนที่รางวางแก้วหรือมึงวางมั่ว <laughs> มึงนี่มันให้มันเป็นผู้ดีหน่อยอีกน้ำหนึ่งเพื่อความสดชื่นก็คือน้ำสับปะรดโอ้โหสดชื่นจ๋าๆเลยนี่เป็นมัทฉะครีมชีสบิสมิลลาห์ คำจำกัดความของแก้วนี้ก็คือหวานข้นมันหอมนั่งชิวๆได้เลยนะดูบรรยากาศข้างนอกดิเห็นเขาเห็นวิวทิวทัศน์เออที่ละมงที่ละหมาดมีครบแอร์เย็นแล้วมีกาปาโชไม่รู้ถ้ามีกาปาโชดีมากกินกับลินิน
นะ เออ เขาว่าเชื่อคืออะไรวะ
ไอ้กาปาโชเป็นเหมือนมันฝรั่งของเม็กซิโกตอนผมอยู่รัฐอิลลินอยผมกินประจำ <laughs> บารักโอบามาเขาชอบมากเลยตอนที่มี meeting ที่อิลลินอยก่อนที่จะเป็นไปเป็นผู้ว่าการอิลลินอยแล้วก็มาที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเลยมานิดนึงนั่นแหละจะมีกาปาโช
ไป meeting กับใครนะ
ฮะ meeting กับบารักบารักอยู่เป็นสุขนะ
meeting กับใคร
ก่อนเอาไว้เอาไว้บารักมึงก็บอกอ๋อบารักโอบามา
เออ อ๋อบารักโอบามา
เดี๋ยวก่อนดิไอ้ตัด
เอาใหม่เอาใหม่
ตอนที่ผมไป meeting กับบารักอะตัวบารักบารักอย่าลืมญาติ
บารักโอบามา
เรียนอนุบาลด้วยกันใช่ไปตกปลาที่อิลลินอยกันตกปลาหมอ
ทำไม
สอบว่าจะเรียนที่เซนเซนต์หลุย community อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เซนต์หลุย
ขออีกรอบดิ
community โอเคเดี๋ยวรออาหารเฮ็ดอย่าพูดเยอะก็วันนี้ยีว่าประจำเลยพูดเยอะเนี่ย มาแล้วเว้ยมาสองเมนูก่อนแต่สั่งไปพอสมควรแล้วกันอันนี้เมนูแรกเว้ยเขาบอกสปาเกตตี้เบคอนพริกกระเทียมเบคอนเนื้อนะไม่ใช่เบคอน <laughs> จัดมาแบบเขาเรียกว่าเป็น fine dining อุ้ยเส้นดี เดี๋ยวขอชิมหน่อยเอาเบคอนด้วยเบคอน อืมมันจะไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าเส้นมันจะเข้าไปในนั้นแหละน้ำซอสบิสมิลลาห์ หอมเลยวะลองชิมดิหอมอะไรไม่รู้หอมเหมือนกับเนื้อหอมเนื้อหอมมากเลยใส่ชีสอยู่ด้านบนด้วยแล้วเส้นมันกำลัง al dente เลยเส้น al dente คือเส้นกำลังดีเลย เบคอนมันจะเค็มๆหน่อยเบคอนกรอบหอมเป็นรสชาติดีรสมือดีเลยเชฟเลยแหละมีอาหารฟิวชั่นด้วยนะอันนี้เป็นตำมั่วตำมั่วคือใส่ทุกอย่างเลยกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ยนี่มาใหม่โอ้โหชูชีปลากระพงทอดด้วยนี่ชูชีปลากระพงอันนี้ตำมั่วเว้ยเฮ็ดกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยบิสมิลลาห์
อ๋อนี่
ได้เลย
นี่นี่เขามีอะไรมาด้วยเนี่ยคุณลองจิ้มอันนี้ดิ
หวานเปรี้ยว อือหือดีชูชีปลากระพงปลากระพงชิ้นหนาๆนี่น่าจะแบบ
นี่เขาทอดมาด้วยใช่ไหมเออเออได้ได้นะ
เออทอดหน่อยๆเว้ยทอดหน่อยๆเหมือนจีหน่อยๆให้มัน
ผมผมชอบแบบว่าทอดมากกว่านะ
เออเพราะว่าถ้าถ้าบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยผมขอชิมปลากระพงก่อนปลากระพงกำลังดีเลยบิสมิลลาห์ น้ำซอสว่ะกินกับข้าวได้เลย อันนี้เด็ดเลยว่ะเฮ็ดปลากระพงที่ชิ้นเดียวนะเนี่ยแสดงว่าตัวนึงต้องเบิ่มแน่เลย อือหือถูกใจแล้วก็มีนี่ด้วย
บรันเดีย
ทำให้มันดี
ไม่ใช่ไง
มันเป็นเครื่องดื่มหมอ
มอ
ที่เราเคยกิน
มอนี่มันคืออะไรน้องลองคุณอธิบายดิมันคืออะไรมอเห็นเขาพูดจังเลย
มอมันคือก็เหมือนธัญพืชอ่ะกลิ่นมอลอ่ะ
เหมือนข้าวอะเนี่ย
เหมือนกลิ่นไมโลอ่ะกลิ่นโอวัลตินอ่ะเออเป็นข้าวแต่ถ้าเอาไปหมักนานๆหน่อยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นไวน์แต่อันนี้ยังไม่ทันหมักไงก็คือเป็นเครื่องดื่มมอลต์รสอนานาสคือรสสับปะรด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เชฟฟี่มันยกลังเลย
ขอต่อราคาด้วย
ขอต่อกับเขาครึ่งชั่วโมงได้ไหม ผลสุดท้ายได้แพงกว่าเดิมเว้ย ไอ้แบฟี่ คิดถึงมันเหมือนกันแหละอันนี้เป็นพิซซ่าเขาเก่งด้วย
อันเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะดูชีสยังยังยืดอยู่เลย
มานานแล้วเออมาสักพักหนึ่งโอ้ยอันนี้ไม่มีกุ้งเลยเว้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูมีกุ้งด้วยไม่ใช่หรอกกุ้งมันเรียงตัวมาไงเนี่ยอันนี้มีกุ้ง
นี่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 
เดี๋ยวชิม original ก่อนนะยังไม่ต้องจิ้มช้อน บางกรอบบางกรอบพิซซ่าในตำนานบางกรอบ ดีมากเฮ็ดดูดิอู้อยู่บางแสนเว้ยเอาปลาหมึกอพยพมานี่เลยอ่ะโอ้ยปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวสูตรน้ำน้ำกินได้เอาไว้กินกับข้าว
อันนี้อะไรวะเมนูอะไรเนี่ย อ๋อก็ให้ซดซดน้ำ
เออ เด้งเด้งเลยหมึกเด้งหมึกดีอ่ะ ดีเลยว่ะปลากระพงอ่ะดูดิ anatomy เขา
มันโค้งมาเลย
ปลากระพงตัวนี้น่าจะเล่นยิมนาสติกเว้ย ปลากระพงทอดน้ำปลามาแบบหรูๆเลยทุกอย่างเนี่ยรังสรรค์โดยเชฟไงเหมาะกับการเซลฟี่ด้วยเว้ย
เออ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยแล้วกันพูดเยอะไอตัวเนี้ย เฮ้ยน้ำซอสเหมือนกับมีน้ำตาลโตนดอยู่ข้างในด้วยกินกับน้ำยำเฮ้ยน้ำยำแบบโบราณมีกุ้งแห้งอยู่ข้างบนเว้ย
เออ
น้ำยำแบบว่าน้ำยำเหมือนงะทำเลยบิสมิลลาห์
นี่เขาหั่นมาเป็นชิ้นแบบตักง่ายเลยนะ
อืมพอดีความไม่มีก้างดีเลยผู้ใหญ่น่าจะชอบขอต่อเนื่องกับไอตัวนี้นิดนึงนะ
อะไรวะ
ลาซานญ่าแผ่นเหมือนกับสปาเกตตี้แต่ว่ามีชีสเป็นชั้นๆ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 เดี๋ยวไปดูเทคนิคการทำในยูทูบเบอร์เองแล้วกัน YouTube เองแต่นี้เป็นสูตรเฉพาะของทาง Meat Lover ลาซานญ่าลาซานญ่าผมก็เป็นอาหารอิตาเลียนที่เคยกินตอนที่อยู่รัฐซิซิลีตอน Godfather มาใหม่ๆตอนดอนคอร์เลโอเน่เขาเข้ามาใหม่ๆซิซิลีเป็นอิตาลีทางตอนล่างมั่ว
อันนี้ประเทศอะไรที่คุณพูดมา
เออเมียโทรมาอีกได้ไอเฮดมันโทรมาใหม่อ่ะ
อ้าวไม่โดน
บ้าป่ะไอเฮดมึงหิวใช่ไหมเนี่ยดูดิเป็นชั้น layer นี่คือชีส ร้านดังๆเลยแหละสำหรับลาซานญ่าดีเลยแหละลาซานญ่าดีมันไม่ได้เลี่ยนจ๋ามันไม่ได้มันจ๋ามันมีรสชาติของไทยๆนิดนึงเฮดมาแล้วเว้ยไฮไลท์
ก็คือที่นี่เขาเก่งเรื่องเนื้อ
ในเรื่อง Meat Lover ไงเขาเอามาเสิร์ฟเราก็คือโทมาฮอคโชเล่ชาโรเล่ตะกี้ถามว่าออสเตรเลียไหมไม่น่าจะใช่นะก็เลยน่าจะเป็นปาปัวนิวกินีอะไรพวกเนี้ย
เออ
ซูดาน
แอฟริกาเลย
เออออสแหละเออชาโรเล่ออสสะดุ้งมีดเขาเรียกสะดุ้งมีด
อื
อืมสะดุ้งเดี๋ยว
มนี่ดูลายเนื้อนี่ดูลายนี้
อืม
นี่คุณสั่งแบบไหนมาเนี่ยระดับไหนเนี่ย
ก็ medium rare มันไม่ได้เหนียวนะเดี๋ยวชิมนะบิสมิลลาห์มีน้ำจิ้มสามอย่างนะ น่าจะเป็นน้ำเกวี่สามอย่างมีแจ่วมีเกวี่แล้วก็พริกไทยดำ น่าจะนุ่มเพราะตัวเนื้อนุ่มเพราะตัวเนื้อผมตัดตรงมันนี่คุณจะโมโหไหม แม่งมองสองคนเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย medium rare หน่อยนึง แจ่วใสนะแจ่วใสนี่กำลังฮิตเลย คนอีสานฮิตเลย อืม
คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
เอฟซีสารนองครับ
คนนี้ใครครับอ๋
เออเอฟ
ขอบคุณครับ
ซีซารานองเขาพามาเป็นกรุ๊ปเลยนะ
อ
Meat Lover ผมเห็นคุณชาคิดมาเฮ้ยโต๊ะคุณน่าจะไม่ได้สั่งโทมาฮอคแน่เลยเพราะว่ามากันเยอะไงมีงบคนละร้อยเก้าเก้าเอ้ยหยอก อากาศกำลังดีเลยนะคุณชาคิดนะนี่
อันนี้อันนี้ฟักทองใช่ไหม
ฟักทอง puree เออจิ้มจิ้มแจ่วก็ได้เออไม่ใช่แจ่วขมนะเออ
อ๋อแล้วก็น้ำจิ้ม อ๋อ แจ่วไหนแจ่วฮ้อน
อันนี้แจ่วแจ่วฮ้อนเอ้ยตัวนี้มีของเลย แหมคาดไม่ถึงเลยนะ
อืม
นะมันจะนุ่มนิดนึงนะ
อืม rare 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 item
จริงไหม ลายแฮมมาจากใต้ไง
เทม
นั่งรถนานรถนานเป็นแบบเนี้ย jet lag
rare item เอ๊ะอันนี้กระเทียมเขาใหญ่หรือกระเทียม
อันนี้จะน่าจะเป็นกระเทียมพวกพ่อหมออ่ะ
ที่ไหน
กระเทียมเขาใหญ่ดีดีมีลึก
เอฟซีครับสารนอง
เอ้ย โอเคครับ
ประมาณนี้นะสำหรับร้าน MeatLover ร้านที่แบบว่าชัดเจนเรื่องเนื้อ แต่ก็ไม่ทิ้งลายของอาหารอื่น บรรยากาศร้านก็ไม่ต้องพูดถึงเออสำหรับที่เนี่ยก็เป็น base เลย เพราะว่าร้านเนี้ยหลักๆเลยก่อนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สาม
ใช่ สามกิโล
กิโลวันนี้จบด้วยสวยเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงกับข้าวชุดนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะอ่าสำหรับซารานองฮาลองชิล